กระต่ายขาเดียว ขึ้นข้างไหนแต่ให้มั่นใจหน่อย ถ้าแต่อย่างนี้ข้างนี้ให้เขาลงข้างนี้ลงไว้เลยครับ ลงไว้อ่ะขึ้นข้างนี้ขึ้น ดูนะครับนี่คือคือท่าที่เราไม่ต้องไปเจอคนอายุเยอะเข่าไม่ดีแข้งไม่ดีเราแก้สาธิตแบบนี้ได้ไหม ง่ายไหมง่ายแล้วเราเวลาเราสาธิตเราแตะอย่างนี้นะครับเนี่ยใส่เต็มฝ่ามืออย่างนี้อ่ะ ช่วยกันนับครับให้เขาบอกให้เขายืนให้เขาเชิดหน้าไปอ่ะหนึ่งสอง เอาตั้งหน่อยพี่
เชิดหน้าเชิดหน้า
เออเอาติดติดหน่อยโอเค อีกรอบหนึ่งครับเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งสองสาม นี่คือท่าแก้ปัญหาเมื่อสักครู่นะครับแต่ถ้าเราไปเจอผู้ชายด้วยกันก็ท่าอย่างนี้ก็ได้อ่ะสอดนิ้วพี่หันหน้า เท้าชิดแล้วอธิบายด้วยเอ๊ะทำไมต้องเท้าชิดถ้าเท้าชิดปุ๊บมีคนมากดเราเราจะไม่แข็งแรงใช่ไหมแล้วก็กดแบบนี้ดูนะเวลากดยืนยื่นแขนแบบนี้อย่าดึงอย่างนี้ถ้าดึงคนนั่งดูมันมีข้อโต้แย้งตอบทันทีเลยใช่สิเมื่อกี้มึงดึงอ่ะ ใช่ไหมนั้นเราต้องในระหว่างเราเป็นคนสาธิตคนนั่งดูมันก็คิดหมดแหละกูไม่เชื่อมึงหรอกมึงดูดิเมื่อกี้มึงดึงอ่ะแต่ตอนนี้มึงกดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้เราให้เขาเชิดหน้านะครับเรายืดแขนให้สุดแบบนี้แล้วกดหนึ่งสองสาม เห็นไหม ตัวเราไม่ขยับนะขาไม่ขยับนะแต่ถ้าดึงแบบนี้ คนนั่งดูเป็นไง เออนะครับอ่าท่านี้แล้วอีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่งนะครับนี่ ท่าท่าเมื่อสักครู่กระต่ายขาเดียว ถ้าเป็นเพื่อนแข็งแรงก็ท่านี้บางทีก็ขึ้นเลย ได้แล้วแต่ นะอ่าท่าสุดท้ายคือยิงปืนท่ายิงปืนครับพี่ยืนชิด ถนัดข้างไหน ตอนนี้ดูนะครับยิงปืนแบบนี้ อ่าอย่างนี้เวลาสาธิตเข็มขัดคือสาธิตได้ทุกกลุ่มเนี่ยกลุ่มคนที่ไม่ชอบให้เราแตะเนื้อต้องตัวคือไม่เชื่อมึงอ่ะกูไม่เชื่อมึงอ่ะอ่ะลองลองเบี่ยงดูครับเบี่ยงแปลงนู้น แปลงนู้นพี่ตาไปด้วยมือไปด้วยเท้าอย่าขยับ ไปเรื่อยๆเท่าที่พี่จะไปได้ สุดแล้วเหรอ แค่เนี้ย โอ้โห แค่เนี้ยอ้าวเราก็จับไว้นะครับจับไว้ตรงนี้โอเคอ่ะพี่กลับอย่าเพิ่งขยับนะบอกเขานะอย่าเพิ่งขยับอ่ะพี่จับเข็มขัด อ่าทำเลยครับข้ามเมื่อสักครู่ ไปเลย เห็นยังเขาจะรู้เองนะครับหนึ่งพอเขาใส่เข็มขัดแล้วกล้ามเนื้อเขายืดหยุ่นเขาสปริงตัวได้ดีโอเคไหมครับ จากตอนแรกถ้าเราโกรธยืนอย่างนั้นเขายังมีข้อโต้แย้งในใจนะแต่ถ้าคนบางคนที่เขาไม่เชื่อใครคุณต้องใช้หมัดนี้ ใช้วิชานี้ โอเคไหมเพราะเขาได้ลองเองไง นะเขาได้ลองเองนะครับอามาท่ากระต่ายขาเดียวพี่ เข็มขัดถือเลยเมื่อกี้เราไม่มีเข็มขัดแล้วอ่า ถือเลยครับ เอานะ หนึ่งสองสามเห็นไหม เห็นไหม เขาจะไม่ล้มแต่แขนเขาจะอ่อนแต่เขาจะไม่เซมา ลองสมมติไม่มีไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเหมือนเดิมดูนะครับ คือคนที่เขาถูกสาธิตเขาจะรู้ตัวเองว่าเราออกแรงแค่ไหน เห็นไหม นะอ่ะท่าข้างหลังพี่อันนี้เสียบท่าที่เอว นะแล้วเดี๋ยวท่านลองสาธิตดูนะครับนะท่านลองสาธิตเข็มขัดดู อ๋อ เวลาแป๊บเดียวหมดแล้วนะผมอยากให้ท่านได้ได้ฝึกจริงๆนะอยากให้ท่านได้ฝึก โอเคดูนะครับเมื่อกี้ผมกดอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เราก็กดแบบนี้
อืม
เห็นไหม อ่าลองเอาออกเอาออกพี่เออมันต้องอย่างนี้นะครับกดปุ๊บเอาออกด้วยเดี๋ยวเขาจะบอกเฮ้ยมันใช่เหรอ มันใช่เหรองั้นพอมันใช่เหรอเราก็เอาต่อฮะหนึ่งสองสาม เห็นไหม ก็จะมาทันทีเลยเห็นไหม ทำได้ไหมครับทำได้ไหมทำได้ไหมอ่าถ้าทำได้เดี๋ยวจับคู่กันสาธิต